จริงๆดูหลายที่ค่ะ พอดูที่นี่เราเหมือนสงสัยตรงไหนก็ถามเซลล์ได้ บริการไวดีค่ะ
ได้ขอถามนิดนึงแล้วแล้วภาพรวมมันยังไงบ้างคะดูจาก YouTube แล้วมาถึงที่นี่
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ให้ความรู้ค่อนข้างโอเค ทุกอย่างแบบว่าแนะนำดีหมดเลยค่ะ
อืมแล้วตัวรถเป็นยังไงบ้างอะคะ
ตัวรถก็โอเคค่ะ ไมล์ก็ไม่ได้เยอะ
อืมมั่นใจได้ค่ะว่าอันนี้แบบเราเช็คให้เนาะเพราะเป็นรถไมล์แท้แล้วสอบถามนิดนึงว่าแบบดู YouTube แล้วทำไมตัดสินใจมาที่นี่อะ
จริงๆดูหลายที่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนยังมีความลังเลอยู่
ค่ะ
แต่ว่าพอดูที่นี่เราก็ถ้าไม่มั่นใจเหมือนตาม TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ใน YouTube แล้วก็เหมือนถ้าแบบเหมือนสงสัยตรงไหนก็ถามเซลล์ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อ๋อก็คือแบบอธิบายเคลียร์แจ้งเนาะอันนี้มีจัดไฟแนนซ์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้างคะการจัด
โอเคค่ะ
รวดเร็วไหม
บริการไวดี
เนาะเราก็สไตล์นี้ออกรถสวยได้รถสวยแล้วก็ได้รถไวเลยค่ะถ้าอยากเปลี่ยนรถเทรนรถก็กลับมาได้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ